สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาดูรถที่สร้างขึ้นเสร็จใหม่นะคะยังว่างยังโสดยังไม่มีเจ้าของท่านไหนมาจับจองรับไปใช้งานค่ะ วันนี้พามาดูเป็น Isuzu หัว โรโบคอปแคปค่ะ เครื่องคู่ตัวเป็นเครื่อง 4HK นะคะ 210 แรง เทอร์โบ common rail นั่นเองค่ะ ลูกค้าเป็นคัสซีนอก แต่งหล่อจัดเต็มพร้อมใช้งานนะคะ รับกลับได้ทันทีถ้าลูกค้าท่านไหนตามหาอยู่ค่ะ สีตัวรถเป็นสีเทามุกเอฟเฟกค่ะคันนี้นะคะ แต่งจัดเต็มเป็นราวไฟ 3 ชั้น กันชนย้ำหมุดยื่นบังฝุ่นหน้าค่ะ กระจกแต่งจอจานชุบโครเมียมนะคะ ลูกค้าตามภาพเลย สีเทามุกเหลือบสีค่ะ มุกเอฟเฟกนั่นเอง สีตัวจริงสวยมากๆค่ะ ลูกค้า เครื่องเงียบมากค่ะ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ สเปคกระบะคันนี้ยาว3เมตร80ระแนง 3 ตัวค่ะ ลูกค้า งานกระบะเป็นฝาข้างความทึบ 50 เซนเป็นกระบะรอนคู่เสริมความแข็งแรงด้วยกระดูกขั้นกลางตามภาพนะคะ ตามนี้เลย สีเป็นเหลือบสีฟ้ากับชมพูม่วงนะคะ ตัวนี้มุกเอฟเฟกเทามุกเอฟเฟกค่ะลูกค้า ยางเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วนะคะ งานข้างหลังเป็นทรงนี้ค่ะ ใหญ่ๆเลยนะคะ งานฝาท้ายใช้เหล็กแบบหนามากเลยค่ะ ลูกค้าตามนี้ค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายกันหงายตะขอหน้าหลังลากจูงค่ะ เราแถมให้ทุกอย่างทุกจุดไฟ2ป้ายเรียบร้อยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้ยังว่างยังโสดนะคะสำหรับโรโบคอปหัวแคป 210 แรง เทอร์โบ common rail สีเทามุกเอฟเฟกค่ะการ์ตูนข้างหลังจะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ ลูกค้าตามนี้เลย เพิ่งเสร็จเลยค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติม มาดูตัวจริงมาทดลองขับได้เลย สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ ข้างในจะเป็นงานสีน้ำตาลค่ะ เบาะสีน้ำตาลตามภาพเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ โสดค่ะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ เปลี่ยนยางใหม่เป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานค่ะ อยู่ที่ 780,000 บาท เป็นคาสิโนค่ะลูกค้า ออกผ่านธกส.ไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อเงินสดนะคะ ยินดีบริการทุกๆอย่างโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ ที่เบอร์ 0813619239 นะคะ แอดไลน์มาสอบถามปรึกษาพูดคุยได้นะคะ ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ โทรมาได้คุยกันได้นะคะ ทุกอย่างค่ะ มาทดลองขับได้นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าได้เห็นตัวจริง รับรองว่าต้องสวยแล้วก็ถูกใจลูกค้ามากๆนะคะ เจ้าของอู่ยังชอบเลย เครื่องนิ่มมากๆนะคะ มาทดลองขับได้เลย รถสวยมากนะคะ เพิ่งสร้างขึ้นเสร็จใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้า สวยๆค่ะ โรโบคอปหัวแคปนะคะ เครื่อง 4HK นั่นเอง เป็นคาสินอก พร้อมใช้งานค่ะ อยู่ที่ 780,000 บาท ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จะจัดได้ประมาณ 500,000 ถึง 550,000 นะคะ เงินดาวน์ของคันนี้อยู่ประมาณ 300,000 ค่ะลูกค้า ถ้าชอบแบบไหนเนาะปรึกษาพูดคุยได้โดยตรงค่ะที่เบอร์ของเรา หรือจะแวะมาเยี่ยมชมผลงานตัวจริงได้นะคะ ที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะกดแผนที่มาได้ค่ะ อู่หรรษาเนี่ยเดี๋ยวพามาถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนค่ะลูกค้า ฝากผลงานของอู่หรรษาคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สภาพสวยๆค่ะนำมาฝากให้ลูกค้า FC ทุกท่านได้รับชมได้รับกลับไปไว้ใช้งานกัน ถ้าถูกตาถูกใจในคันนี้ค่ะ แวะมาดูตัวจริงได้ หรือขอรูปภาพเพิ่มเติมผ่านทางไลน์ได้นะคะ ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้เลย วันนี้พามาดูรถรอคันนี้นะคะเพิ่งสร้างขึ้นเสร็จใหม่ค่ะ ยังไม่มีเจ้าของมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะถ้าสนใจก็สอบถามมาได้ อู่หรรษายินดีต้อนรับค่ะ ยินดีบริการทุกๆท่านนะคะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ เรายินดีจัดให้สวยๆดุจญาติมิตรของเราไม่หล่อไม่สวยไม่ออกจากอู่ไปไว้ใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ผลงานของอู่หรรษานะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ